หนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
หนึ่ง เฮงสินะ หนึ่งเจ้าหนึ่งหนึ่งเจ้าหนึ่
หนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งหนึ่งเจ้าหนึ่ง
งเจ้าหนึ่งหนึ่งเจ้าหนึ่ง
หนูเฮ็ดอีหลีได้แม่
อันนี้วิธีซอยกันปะ
แม่นค่ะเสียงมันจะสิออก
บ่ มนสี อ่านสีอะไรนะจันลูกค้าด้วย
ลูกค้าอยู่ลูกค้า
มนเสียง
มนสี
ไปเอาไปที่นี่ ปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟกลางบ้านไว้อันเดียวพอ
มันต้องมีเทคนิคในการเฮ็ด
เดี๋ยวเขาไปลง
ใส่เกลือคู่ไดนอมึง
อันไปเอาลงรถในราคามันหลายคู่แล้วค่ะในรถ
เดี๋ยวอันมื้ออื่นสิได้จัดรถไหม
เพราะมันใส่เกิดจะพ้องขึ้นมาตัวนี้ ไปใส่ทำไมเกิดจะพ้องน่ะ
เฮ้ยเกิดไฟคู่นี่มันขึ้น
เอา
อุ้ยเกิดมันเป็นหยัง
นั่นแม่คู่นั่นแม่
อันนี้ก็เกือบแพงเอานี่ดีกว่า
เอา
มันเจ็บอ่ะ
ใส่ผู้นั่นลูกใส่ผู้นั่น
แม่มันเจ็บ
มันเจ็บบ่
แม่เจ็บแม่เจ็บอันสนน้องบ่
บ่เหลว
รองเท้าผ้าใบหนูไปไหนหมด
ไม่ใช่หนูเจ็บไหม โมมีค่ะ
อยู่ในรถฝุ่นก็จะเอาลงจักอัน
บ่อันเกิดผ้าใบอัน
อันนี้มันเตี้ย
ตะกี้แม่ที่เห็นใส่อยู่บ้านแต่
แม่นค่ะ มันเจ็บนะหนูสีเขาใส่แล้วมัน
อันคู่เนี่ยมันหัก
หัด ขูดไหมคะย่างไปกับขูด
เดี๋ยวมือแรงสิมาซักไว้ให้ตากไว้ให้แม่ติ้มใส่
ไปแล้ว let's go
ระยะบ่
ขยะ
กวางกุ้งอีโก้อีเห็นนั่นแล้วไป
กล้องกุ้งอีฟุกเด้
ฮะกวางกุ้งมันน่ะ
เดี๋ยวขอไปเอาก่อนอันนี้ไหมขยะตัวนี้
สี่คนก็บ่เป็น
ลืมกุ้งน้องฟลุก ผู้นึงกินผู้นึงก็ต้องได้กินน้ำเนาะ เอาไม่ใช่ติ๋มเล่าไว้ใส่ แม่ติ๋มกินแบนอีกหน่อยกินแบนไปบ้างเอาไป แม่หยังว่ากินไปวะ เอาไปเพื่ออีก เอ้า โอ้นี่เด้ถุงกุ้ง ไอ้ต้นซาดไปปุ๊บ นี่เห็น ได้ง่ายแต่ว่าจะบอก โอ้ขอตัวได้ไปหน่อยอาจจะเวียนหัวจังหน่อยว่าค่ะ ไปเลยค่ะ กดค่ะโอ้ยปาก
โอ้ระวังระวัง
อันนี้แพ้อะไรเนี่ย
เราค
หนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
หนึ่งเจ้าหนึ่ง
ถึงที่ยังมีถอยซะหน่อยแล้ว
ไปห้าว ไปให้แม่บอกก่อน
แม่ มาเฮาตามลำดับ
ไปค่ะ
แสดงว่าหนูสวยกว่าหมู่
สวยขึ้นสวยไม่
สวยขยี้ใจ ป้าเสียเมียติม
รักเธอเข้าแล้ว
เพื่อนบัก 30กีบใช่ปะ <laughs> บ่พากันรีดจักเที่ย
หมอลำเป็นเสีย
อุ้ย รถผู้ใด
แบ็คพิงค์เหรอลูก
แบ็คพิงค์รู้มาก พี่ลิซ่า พี่เจนนี่ พี่โรเซ่
เออ
พี่ ใครอะอีกคนหนึ่ง
จีซูบ่
เพิ่นน่ะเกาหลีเจ้าของน่ะเกาเหลา
จีซูพี่จีซู นี่บอหนูเป็นนาเกาหลี
<laughs>
หอมสมบัติ
ไปเปิดแล้วทั้งหลัง
อุ้ยทำให้แม่สวยๆหน่อยมันจะได้ไม่ยับ
เพลงโอ้ยมือ
<laughs> ไปเอาไปใส่ทั้งหลังพ่อปุ้ยเปิดทั้งหลังละ เอา
น้องคำเมา
เดี๋ยวล่าสุด เขาเอาขยะมาใส่รถน้ำ เดี๋ยวจะเอาไปทิมพุ่นก็ได้เอาไปทิมมันสมุทรปราการ เปิดขึ้นเลยลูกเปิดเลยอันนั้นน่ะ
เอาข้างไว้รอรถก่อนก็ได้
<laughs>
ไม่ต้องเอาเข้าไปก็ได้
ใส่เลย
เอาข้างไว้นี่ก่อนนี่
บัดลงรถอันเตือนกันเด้ออย่าลืมเอามงกุฎลง
อย่านี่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 
เดี๋ยว อีหล่าเอาเงินขึ้นก่อนมันจะยับเอาเงินขึ้นก่อนเงินต้องไว้ข้างบน
ใครเอากระทายไปเรื่อยแล้วพวกนี้ที่จะน้องใส่นะคะ แม่กับป้านี่เดี๋ยวก็ใส่บอก
เออ
ไปตั้งไปนี่
ได้อยู่นะมาใส่นี่ไหม
เนี่ยทั้งนี้มันเหลืออีกหลาย
สิได้ย่อนขา แม่ก็สิได้ย่อนขา
เอามงกุฎมาใส่หน้ารถก็ได้
มงเด้อ
อีหลาคือเอามงกุฎมาลูก
เอาแม่ถือเอามง
มงเป็นของสูงเด้อมง
ปึ๊บนี่
เอาโจก็พอหน่อยเจอไผ่คนนี้
ว่าอึ๊บ
ว้ายไม่ธรรมดา ใส่ไปเลยค่ะ
โอ้ปิดยากเลย
เอาต้องถือมาน้ำตลอดเลย
เขามาตำมันนี่ซื้อนี่
ตราบใดที่เขายังบ่ทันได้ได้ทอง
มันเบี้ยวมันเลยปิดยากเห็นไหมตำยังไม่มีเวลาไปทำเลยค่ะ จอดไฟแดงเด็กๆเด็กอายุ14ปีขี่มาตำค่ะ
เอาถุงขยะอยู่ไหนล่ะคะ
ถุงขยะอยู่ในหลังรถนั่นแหละค่ะ
คะขยะอีหยังก็จะไปถิ่ม
เห็นว่าอันอยู่กับยายปุยเลยโตนปุยเลยว่าเป็นหยังดอกจ้าเดี๋ยวนี้ หนูเอาไปซ่อมเอาก็ได้ก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยบ่เอาเรื่องเอาราวจ้ะ เอ้ยหาลูกหาหลาน
เดี๋ยว หาแป้งไปทา
หาลูกหาหลานไปขี่รถ
ค่ะ
ตำคือเขาเจ้ามาตำเฮาเขาเจ้าสิบ่ได้เอาเรื่อง
เอาไปใส่อะ เอามานี่
อะค่ะ
มื้อนี้นอนได้นอนดี นอนแต่ตี
ตี 4กว่าค่ะ
หนูนอนตี 5
อีหลานอนตี 5ตื่นจักโมงบัดนี้
6 7 8 9 10 11 12บ่าย 1นอน9 ชั่วโมง
9 ชั่วโมง ดีดด้องๆเต็มที่มื้อนี้ <laughs> เหมือนวันนั้นน่ะนอน11 ชั่วโมง
อุ้ยเย็นนี้เราจะไปไหนนะ
เย็นนี้เราไปเดินตลาดห้วยขวาง
เอา
ไปซื้อเกิบเด้
บ่เป็นนกฮูกบ่ค่ะ
น้องหูมืออื่นตัว
อุ้ยได้ไปตั้งสองมือเลยแถมหนึ่งปีหนึ่งตัวนี้
หนึ่งพี่หนึ่ง
มันไปได้ไงล่ะคะ ก็รองเท้าเรามันจะขาดแล้วค่ะคู่ที่ใส่ดีๆ
เออ รองเท้า
ใส่มาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
จำซอยนี่เด้อ
ยังไงมงกุฎ
แล้วก็เราต้องไปซื้อของเราเนาะส่วนตัวหลายอย่างอยู่เลยเนาะของน้อง
อ่ะแม่ถือนี่นะโอ้ยแม่ยายแหม่มข่อยลืมใส่สติกเกอร์ตัวนี้
ไม่ใส่
อัดเทปใส่ไหมเสียบข่อยไปตลาดนะ
เออซามันจะจอดเซเว่นบ่
สิจอดมันก็ต้องได้จอดได้สื่อเด้อ
เออ ในเซเว่นมันมีขายอยู่ เอาไปแบบจำเป็นก่อน
นี่ล่ะจอด
โอ้ย
ตลาดตะเข้ใช่ไหม
โอ้ตลาดนี่มีอันถุงอันกระสอบใหญ่ขายไหมแม่
ตลาดตะเข้
โอ้ยดีใจจากสวนยาไล่สันพันคงอยู่ที่หัวลำโพงน้องหูจากหักพี่สถานีรถรวมคมเบาสังลา โอกาสหน้ามาพบสมัยสันของใครสัญญาพี่จากเขานั้น พบกันกลางวันแสกๆพบกันละกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพง จากไกลหัวใจมันคงมันมาเสริมส่งและคงไม่จาง ทางสองเส้นเป็นคือสองหักย้ำรถจากแหลนล่องใจน้องลองลอยรถไฟคอยละเกินไปใช้เขาคือดังมีสองเฮาไตเขาเคียงคู่ ผู้เขาสอนที่คิวเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่แม่ใช่เอ้ยใช่ผู้มีหลักยิ้มพิมพ์แก้มแจ่มใส คิ้วโค้งรถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถใหญ่สายใจเชื่อมโยงสาวลำน้ำโขงเราส่งน้องคายสายมูเชื่อมลำชี้ไหลทรงจดแม่โขงท่าน้ำทะเลลำใหญ่หลวงหากน้องลวงไหลลวงลงของมาบรรจบอุบลหากคนคืออายสายมูลโคงอยู่อุบลควงเจียมคือเสียมสิงพี่ชายเอ้ยสาวลำชีเป็นสิ่งว่าลืมน้องแม่โคงคิ้วโค้งบงแทนแฟนไผ คิ้วโค้งบงแทนแฟนไผน้องอยากเขียนใกล้สองแก้มจึงทูนยันแต่หนุ่มลำน้ำมูลยันแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่ไปหลงเธอทูลสาวลำน้ำชี มีแฟนสอนอย่าลืมหาดอนสัญญาเธอเดือสาวบ้านเนื้อสะอื่นยืนจองสองทางฝ่าหอกปังและฝากฟังเวียงจันทน์มันเป็นเสียงชัยคุณด่วนมาหาน้องสองเอ้ยสองสองเอ้ยสองสองเอาปากจากที่หัวลำโพงมาหลงลืมง่ายรถไฟไก่อาลาถึงโคราชสังควมรถแล่นรวมสายรักสายร่างแยกกันไปคนทางห่างกันคนกำลำมุนคงคงเอ้ยน้ำแบงหัวจะใช้ยาแรงถึงมูลแห่งฟังแถวสำเนียงเสียงบูดรถแวว
สำเนียงเสียงบูดรถแวว
ก็จากกันแล้วหนุ่มลำน้ำมูล
แม่ของสังลาดูหนุ่มเมืองดอกคูณอย่าลืมสิ้นสัญญา
อะไรจองสองมือบายบายใช้กระบอกโพนาลาหลังหางเมินบูดรถเอิญละห้องทรงฐานนี้ก็ยังมีทุ่งเขียวโบกลาลำไทยชายลืมน้องน้องคายเธอเดือนยามบ่เมื่อหอดบานอย่าลืมลาผู้คองเสียงบูดกอง
ห้องสังกิน
อย่าลืมลาผู้คองเด้อลูกบ่แม่นผู้ค่อยเด้
ลาผู้คอง
มันค่อยสิคล้องกันกับอัน อย่าลืมล่าผู้คอง เสียงหวูดก้อง
อย่าลืมล่าผู้คอง
เออ ต่อเลยเด้
เสียงหวูดก้อง
ฮ้องสั่งยืนงง
เสียงหวูดก้อง
เดี๋ยว เสียงหวูดก้องฮ้องสั่งยืนงง เสียงหวูดก้องฮ้องสั่งยืนงง อย่าลืมหัวลำโพง ฮักเฮาเด้ออ้าย ฮักเฮา โอ้ยเด้ออ้าย เสียงหวูดก้องฮ้องสั่งยืนงง เสียงหวูดก้องฮ้องสั่งยืนงง อย่าลืมหัวลำโพง ฮักเฮาเด้ออ้าย ฮักเฮา โอ้ยเด้ออ้าย เออ นั่นแหละลูก
ฝากให้หน่อย มันสิ
คลิปนี้ก็ฝาก
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คือกันจ้า
บ๊ายบาย